สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Honda CB 650F LED ครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2017 เลขไมล์ 29,000 กิโลเมตรแท้ครับ สภาพสวยเหมือนใหม่ ป้ายแดงฮะ จะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้หรือไม่ มาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมา 29,201 กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับจอเรือนไมล์สวยใสเหมือนใหม่ครับ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวง กุญแจชิปให้มาครบ 2 ดอกนะครับ หัวโช้คเดิมสวยครับ ไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิม ตุ๊กตาแฮนด์เดิม แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิม หัวน็อตไม่มีรอยเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ประกับไฟฟ้าเดิมครับ ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเลือนรางนะฮะ ปลอกแฮนด์แต่งจาก RCB ครับกระจกป้ายแฮนด์แต่งทรง CRG มือคลัตช์มือเบรกเป็นงาน CNC สามารถปรับระดับได้นะครับ กระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนประกับคันเร่งฮะ ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเลือนรางครับ ชุดสีถังเดิมสวยนะครับ ฝาถังสวยแทบไม่มีรอยเลยนะครับ เห็นไหมฮะ สติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ คันนี้มียางกันรอยด้านข้างมาให้ด้วย ตัวถังต้องบอกว่าแทบไม่มีรอยขนแมวเลย ไม่มีบุบลักยิ้มด้วยครับ เบาะนั่งคันนี้ยังคงเป็นหนังเดิมครับ คันนี้ต้องบอกว่าไม่มีขาดไม่มีรูที่จับด้านท้ายเดิมสวยครับ ไม่มีรอย มาครับด้านหน้าครับโคมไฟหน้าเดิมสวยครับเป็นแบบ Full LED คันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหแทบไม่มีรอยหินเลยนี่เป็นคราบนะขออนุญาตเช็ดออกก่อนนี่แทบไม่มีรอยหินนะครับแกนโช้คสวยครับไม่มีตามดและรั่วซึมครับบังโคลนหน้าเดิมนะฮะเป็นสีเดิมไม่มีขีดข่วนแตกร้าวนะฮะมาครับคันนี้มาพร้อมกับชุดไฟสปอตไลท์คู่หน้าอีกหนึ่งคู่ ยางหน้าครับเบิกใหม่ครับจากมิชลินไพลอตโลสภาพที่มา 90% ขอบล้อด้านหน้าครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าก็ต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นสำหรับ 29,000 กิโลครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS กระบอกโช้คด้านล่างนะฮะไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์คาลิปเปอร์เดิมสวยครับไม่มีรอยแน่นอนครับกาดหม้อน้ำแต่ง คอท่อด้านหน้าครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างเห็นไหมครับ มาไฟลิ่งด้านขวาครับสติ๊กเกอร์เต็มครบทุกจุดไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมนะครับกาวกันล้มแต่งแบบตรงรุ่นนี่นะฮะ มาครับแข้งเครื่องด้านขวาครับเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกนะครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะพักเท้าด้านขวายางเต็มเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักไขเบรกหลังเดิมครับไม่คดไม่งอคันนี้ จะคงเป็นท่อเดิมแต่ว่าเป็นท่อเดิมผ่านะฮะมา อัตราติดง่ายครับนี่รอบเดินเบานิ่งนะฮะอัตราเร่งคันนี้เป็นไงครับ เป็นครับขึ้นเร็วลงเร็วนะฮะ รอบเดินเบานิ่งนะฮะอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดแน่นอนสวิงอาร์มด้านขวาไร้ริ้วรอยครับจานเบรกด้านหลังเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะขอบล้อด้านหลังคันนี้ครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งแน่นอนยางหลังจากมิชลินไพลอตรถเบิกใหม่ 90% ครับยังกลมสวยแน่นอนไฟท้ายแต่งครับเป็นแบบ LED มีไฟเลี้ยวในตัวท้ายสั้นแต่งพับเก็บได้ศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวแน่นอนคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุครับมา ฝั่งซ้ายคันนี้ยังคงเป็นโซ่เตอร์เดิมนะครับขาวใสเหมือนใหม่ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายไร้ริ้วรอยไม่มีการเก็บงานนะฮะพักเท้าด้านซ้ายยางเต็มครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอแน่นอนแข้งเครื่องฝั่งซ้ายเป็นสีเดิมครับไม่มีรอยล้มและก็ล้มแปะกันล้มเดิมสวยนี่ฝาเบ้าสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวแฟริ่งด้านซ้ายมาดูครับเนี่ยสติ๊กเกอร์เดิมนะครับไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะที่สำคัญ stopper เดิมไม่ต้องกลัวนะครับเราเช็คทุกคันแน่นอนมาหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งใสเหมือนใหม่ตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับจะบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มมอเตอร์ไซค์จานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายครับ ก็แต่ว่าสึกเพียงเล็กน้อยครับสัมผัสด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยเอาละครับคันนี้ เราเปิดราคาไว้เพียง 129,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 19,000 บาทฮะแฟร์ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีก รับได้เทิร์นรถเล็กทุกรุ่นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นถ้าคุณมองหา CB 650F LED บอกเลยคันนี้ตอบโจทย์ครับสภาพสวยราคาเบาๆแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ